สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ชวนทุกคนมารดน้ำต้นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของต่ายนะคะเขาออกดอกแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ ออกดอกแล้ว มีช่อดอกมาให้เห็นแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารดบำรุงค่ะ ในช่วงที่เริ่มออกดอกแบบนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยคือฮอร์โมนไข่นะต่ายเคยแนะนำไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าฮอร์โมนไข่นั้นเขาดีจริงๆค่ะทุกคน ช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ต้นของเราต้นพืชต้นผักของเรากำลังออกดอกเนี่ยจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยมีความขั้วเหนียวนะคะ แล้วก็เป็นการบำรุงต้นพืชไปในตัวด้วยนะ นี่ค่ะ แม้ว่าจะยังไม่ออกดอกครบทุกต้นนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะสำหรับฮอร์โมนไข่ คือจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ออกดอกนะ แต่ต่ายจะเน้นมากๆในช่วงที่ต้นมะเขือเทศเนี่ยเริ่มออกดอกต่ายจะใช้เป็นประจำเลยนะคะสำหรับฮอร์โมนไข่นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เฉพาะต้นมะเขือเทศอย่างเดียวค่ะ ต่ายก็จะใช้กับต้นพริกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะต้นพริกของต่ายนะ ติดดอกออกผลแล้วนะคะ ก็ราดรดไปได้เลยค่ะ ต้นพริกที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาราดรดไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนฮอร์โมนไข่นะคะ ที่ต่ายทำไว้นะในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ คือเวลาเราทำใส่ขวดน้ำอัดลมนะ จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของแรงดันนะคะ เพราะว่าขวดเขาออกแบบมาเพื่อให้รองรับแรงดันที่จะเกิดขึ้นจากพวกแก๊สต่างๆนะ แล้วต่ายก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ร่วมกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่ในขวดนี้นะคะ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ใช้ร่วมกันได้เลยค่ะทุกคนในช่วงที่เขาเริ่มออกดอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ช่อดอกเห็นไหมเอ่ย เริ่มออกดอกเนี่ยเริ่มแค่นี้เราเริ่มเลยนะคะ เริ่มรดเลยนะ อ่า แต่เตรียมน้ำไว้ในบัวรดน้ำแล้วนะคะ เราก็เทไปเลย เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักอะไรนะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งแล้วเราก็กะเอาเลย อ่ะ กล้อง กล้องเอียงนะคะ ขออภัย ประมาณสี่ฝานะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แต่ก็กะกะเอาเช่นกัน เขย่าก่อน อีกสักนิดนึง แล้วก็ราดรดไปเลยค่ะทุกคน เวลาราดรดนะคะ รดให้โดนใบโดนดอกแบบนี้ไปเลยค่ะ ต้นเล็กต้นใหญ่รดไปด้วยกันเลยนะคะ และและเวลาการใช้นะคะ ต้องใช้อย่างเป็นประจำนะคะ ไม่ใช่ใช้แบบครั้งสองครั้งนะทุกคน ต้องรดเป็นประจำค่ะ ทุกๆ สามถึงห้า วันเลยนะคะ แล้วต้นพริกนะคะ เราก็ รดไปด้วยค่ะ ต้นพริกที่ปลูกไว้ในกระถางค่ะ พืชที่ให้ผลนะคะ อย่างพริกมะเขือเทศ มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว มะระจีนนะคะ ต่ายจะใช้ฮอร์โมนไข่เป็นหลักเลยนะทุกคน บวบอะไรอย่างเงี้ย แตงกวาอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้ฮอร์โมนไข่เป็นหลักนะคะ การใช้ฮอร์โมนไข่เนี่ยเราจะใช้ร่วมกันกับ อี เอ็ม หรือจะใช้ร่วมกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ หรือจะใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนนมสดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เอาตามสะดวกเลย เอาตามที่เพื่อนๆมีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ชวนทุกคนมา ราดรดต้นมะเขือเทศนะที่ปลูกอยู่นะคะ แล้วก็มาอัปเดตต้นมะเขือเทศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าต้นมะเขือเทศที่ปลูกอยู่นั้นเป็นยังไงบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ พยายามดูแลบำรุงนะคะ มะเขือเทศเนี่ยจะเจอปัญหาพวกเพลี้ย บ่อยมากๆเลยค่ะ ใบเป็นรูนะคะ บางทีผลออกมาแล้วก็มีหนอนมาเจาะผลนะคะ พยายามบำรุงดูแลกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ